สวัสดีครับ ผมช่างชัยจาก B RabbitCraft Channel นะครับ วันนี้ก็ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ผมเพิ่งประสบมานะครับ ก็คือผมมีอาการ หูชั้นนอกอักเสบนะครับ ก็ ลำบากพอสมควรนะครับ คือ ตอนเป็นเนี่ยปวดมาก หูฟัง full size แบบเนี้ย ก็ยังใส่ไม่ได้เลย ฉะนั้น หูฟังแบบอื่น หรือว่าเอาแค่จับใบหู ก็ยังจับไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ยังเจ็บๆอยู่ แต่ว่าเริ่มมันเป็นอาการเจ็บทางด้านในและไม่เจ็บใบหูแล้ว ก็เลย รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราควรจะเออ ทำงานได้แล้วนะ แต่ว่า ผมก็ยังไม่สามารถซ่อมหูฟังหรือว่าจูนเสียงอะไรแบบนี้โดยการใช้หูทั้งสองข้างได้นะครับ งานช่วงนี้ก็เลยดีเลยเหลือกองบานเลยครับ เหลือเป็นถุงเลย งานเหลือเยอะแค่ไหนก็คือเนี่ย เนี่ย เต็มตะกร้าเนี่ยคืองานค้างที่ผมต้องต้องต้องทำนะครับ คือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็เลย อยากจะมา อ่า พูดคุยกันนะให้ฟังว่าเออนะว่าทำไมถึงได้เกิดอาการอย่างนี้ ตอนแรกเนี่ยผมเป็นที่หูข้างขวาก่อนแล้วแบบเฮ้ยมันปวดนะมันปวดที่ใบหูนู่นนี่อะไรเงี้ยเออแบบเหมือนอาการคล้ายๆว่าเรา เหมือนเป็นสิวที่หูครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับมันเหมือน เป็นการติดเชื้อจากแบคทีเรียอะไรแบบนี้ครับ อาจจะเพราะแบบว่าเออผมมีอาการลักษณะที่ใบหูมันแห้งเกินไป การรักษาความสะอาดใบหูมากเกินไปมันก็ไม่ดีเพราะว่าบางทีเราเช็ดเรา เราล้างเราอะไรอะไรเงี้ยมากจนเกินไปแล้วหูมันแห้งแล้วมันถลอกง่ายครับแล้วมันก็เลย เกิดอาการแบบนี้ขึ้นในในครั้งแรกคือข้างขวาคือแบบคืนเดียวมันหายเลยตอนเช้ามาผมเป็นตอนกลางคืนนะ ปวดหูเออรู้สึกว่ามันปวดปวดนะนู่นนี่แล้วแบบว่าเออเรา เราผมก็ใช้หูฟังแบบนี้แหละเวลาแบบมอนิเตอร์เสียงฟังอะไรเงี้ยครับ เออมันก็ใช้ได้ปกติรู้สึกว่าแต่ว่ากดเงี้ยมันรู้สึกปวดปวดมาถึงกรามเลย ตอนแรกนึกว่ามันเป็นคางทูมหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ครับมันปวดที่ใบหู แต่มันเป็นด้านนอกนะด้านนอก แต่รอบที่สองเนี่ยห่างมันถัดจากนั้นมาประมาณสัปดาห์หนึ่งก็คือ คราวเนี้ยมันมาเป็นที่ข้างซ้ายคราวนี้หนักเลย คือนอนไม่ได้ครับคือปวดคือหลับไปแล้วเนี่ย เผลอพลิกตัวแล้วนอนทับ ใบหูข้างซ้ายของตัวเองคือปวดมากปวด ปวดน้ำตาไหลอะปวด <laughs> ปวดแทบจะร้องไห้บางทีปวดบอกเมียเมียก็ไม่เข้าใจว่าเออทำไมปวดทำอะไรแบบขนาดนั้นอะไรให้เขา เอาไปฉายส่องให้ดูเขาก็ไม่รู้สึกว่าเห็นเป็นผิดปกติไม่บวมไม่อะไรมากครับแต่ว่ารูหูมันจะดูเล็กลง แล้วก็ไม่ได้มีหนองไม่มีอะไรมันเป็นการบวม ลักษณะที่อยู่ แบบใต้ผิวหนังครับมันไม่ได้มีอะไรออกมาเลยแต่ปวดมาก เพราะผมเป็นไมเกรนด้วยแล้วเป็นไมเกรนที่ ฝั่งด้านซ้าย <laughs> ปวดด้านนี้ด้วย ก็เลยว่าเออมันวันวันดีคืนดีคือมันปวดขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย คือโอ้โหปวดตาเหล่ครับ คือแบบเราไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดจริงๆว่าเออความปวดนั้นเราอยู่ในระดับไหนคือแบบมันถ้าปวด หูเนี่ยมันจะปวดตลอดเวลา แล้วยาที่กินแล้วได้ผลที่สุดสำหรับผมตอนตอนปวดก็คือ ดันเป็นยาที่เรารู้สึกว่าเรากินแล้วไม่ค่อยจะได้ผลก็คือ พาราเซตามอลเออกินสองเม็ดอะไรเงี้ยเออมันก็มันเทาลงอะไรเงี้ยแต่กินอยู่สองวัน มันมันเทาลงครับ ช่วงเวลาที่แบบยาออกฤทธิ์พอยาหมดฤทธิ์มันก็ รู้สึกว่า <laughs> มันปวดหนักกว่าเดิมก็เลย พอวันที่สามเนี่ย ผมก็ไปพบแพทย์ หมอก็ ส่องกล้องตรวจนู่นนี่นะครับ ก็สรุปว่าเออหูชั้นนอกนะ อักเสบ จริงๆก็คืออักเสบ อักเสบเลย แล้วเขาก็ดูว่าเออเราก็ลองเขาก็ลองแบบคือแต่ว่าตอนตรวจเนี่ยมันก็มันก็เจ็บมากเพราะว่าเออเรา เหมือนไปรูหูมันมันมันบวมแล้วมันแคบลงครับ มันไม่ได้เป็นตุ่มเป็นหนองอะไรเลย แต่ว่ามันเหมือนแบบเออตัว มันอักเสบโดยรอบเลย มันก็มันมันทำให้รูหูมันดูเล็กลง ฉะนั้นแบบหูฟังแบบจุกอินองอินเอียอะไร <laughs> คิดว่าจะได้ใส่ครับ ใส่หูที่แบบว่าเป็นเป็นหูครอบก็ยังใส่ไม่ได้เลยแบบแบบนี้ก็ใส่ไม่ได้ใส่ใส่ปุ๊บมันจะกดตรงนี้ กดตรงติ่งหูตรงกรามหรือว่ากดตรงกระดูกตรงนี้ครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกเจ็บมาก เจ็บแบบอ่า มันปวดมันจะปวดหน่วงๆตลอดเวลาครับก็เลยเออถามว่าเจ็บทนได้ไหม มันมันทนได้ครับ แต่ว่าเออเรา มันเป็นการ เจ็บที่เจ็บอยู่ตลอดนะครับ มันมันเป็นการปวดอยู่ข้างในหูมันก็เลย รู้สึกว่ามันน่ารำคาญมากแต่ว่าเออการกินยามันก็พอประคองได้ ตอนไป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 พบแพทย์หมอก็บอกว่าเออมันเกิดจากอะไรนะอะไรเงี้ย เออมันก็มีหมอก็ถาม เรานะว่าเราทำงานเกี่ยวกับอะไรเราก็บอกเออเราทำงานเกี่ยวกับ กับทำหูฟังนะทำอะไรแบบนี้นะหมอก็เออก็เลยสรุปมาว่าเออสาเหตุที่มีมันก็จะมีสองสามอย่างคือ การรักษาความสะอาดของเราบางทีมันเยอะเกินไปก็คือเราอาจใช้คอตตอนบัต หรือว่าเราแคะหูบ่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องใช้หูฟังของ ของคนอื่นใน โอกาสที่เราเจอแบบนี้มันจะเยอะครับคือแบบเอ้ยพอเฮ้ยเราเราเราทดลองหูฟังคนอื่นแล้วเราเราก็ต้องคอยเช็ดหูเช็ดหูแล้วไม่อยากให้แบบมีขี้หูเราไปติดหูฟังของคนอื่นใช่ไหมครับ ของลูกค้าอ่ะใช้ของคำว่าของลูกค้าดีกว่าก็คือลูกค้าที่ส่งมาซ่อมอะไรเงี้ยทุกตัวเราก็จะมีการเทส ในช่วงที่มีปัญหาเนี่ยคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบว่าเอ้ยหูฟังที่ผมเทสเนี่ย คือมันตีกลับมาให้ผมซ่อม หลายตัวเลยเพราะว่าเออบางตัวเขามาซ่อมในอาการแบบเสียงไม่เท่ากัน อะไรแบบนี้ครับ แล้ว ผมเทสไม่ได้ครับผมผมต้องเทสแบบ ทีละข้างด้วยหูขวาข้างเดียวอะไรเงี้ยแล้วผมบางทีแบบมันสมาธิมันไม่ได้โอ้โหเราเราขยับหูข้างข้างหนึ่งเราเอออ้าปากพูดมันก็ปวดแล้วอะเพราะว่าใบหน้าใบหูทุกอย่างมันอยู่เชื่อมต่อกันนะครับคือเราขยับปากเราพูดอะไรเงี้ย คือแบบเออเราพูดหรือว่าหัวเราะ <laughs> หัวเราะก็น้ำตาจะไหลเพราะปวด ก็เลย ก็เลยเออก็เลยเอออยากทำคลิปนี้ขึ้นมาว่าเออเรา เราควรจะทำยังไงดีนะให้มันแบบหลีกเลี่ยงอาการนี้โดยเฉพาะคนที่ใช้หูฟังเป็นประจำนะครับอย่างผมเนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเพราะว่าหูฟังที่ผม ฟังหรือว่าใช้เป็นประจำเนี่ย มันไม่ได้มีแต่ของผมมันมีของคนอื่นด้วยก็คือแบบว่าอ่าของลูกค้ามาเนี่ยเขาอาจจะมีมาหลายสภาพบางคนอาจจะรักษาความสะอาดดีมากอ่ะเขาเช็ดนู่นนี่นู่นนี่มาแต่ว่าบางคนก็อาจจะมาแบบโอ้โห สภาพแบบ ไม่ได้อ่ะคือเราเห็นแล้วเราต้อง ต้องเช็ดต้องล้างต้องอะไรก่อนเป็นอย่างดีนู่นนี่แต่บางทีการเช็ดล้างของเราก็อาจจะ อ่าสมมติเราแบบมาลูกค้ามาเนี่ยเราเช็ดแอลกอฮอล์นู่นนี่เพื่อเราจะทดลองลองฟังที่แอลกอฮอล์มันทันแห้งแล้วก็ใส่เทสละเพราะว่าแบบงานเราเยอะไง ตรงนั้นก็จะทำให้หูเราแห้ง หูเราแห้งแล้วแบบว่าอ่าเวลามีรอยถลอกอะไรเกิดรอยถลอกเล็กน้อยนิดนิดเดียวอ่ะอาจจะแค่แบบไม่เห็นแผลเลยของผมไม่มีแผลไม่มีเลยนะ แล้วมันเกิดติดเชื้อจากแบคทีเรียจากอ่าหูฟังของลูกค้าอีกท่านหนึ่งอะไรเงี้ย ในเคสเนี่ยผมมองว่าผมเกิดจากหูฟังที่ผมรับซ่อมมาก็คือ อาจจะติด เชื้อจากแบคทีเรียที่มาจากจุกยางที่ผมอาจจะเออทำความสะอาดได้ ไม่ได้ทั่วถึงทุกตัวนะครับก็เลยโดนเข้าไป แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งคือแบบว่าเออผมมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือแบบว่าผมชอบใช้นิ้วก้อยเนี่ย อ่าแบบเอ้ยแคะหูบ้างอะไรนู่นนี่เวลาเวลาทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบบางทีเราใช้จุกยางจุกซิลิโคนหลายๆอย่าง หลายหลายอย่างนะครับของลูกค้าที่ติดมาหูฟังเขาของของเขาก็จะมีจุกยางบ้างจุกซิลิโคนบ้างติดมาผมโดนทุกยี่ห้อเลย ถึงผมจะพยายามทำความสะอาดอย่างไรก็ตามนะมันก็จะพลาดได้ ฉะนั้นแบบว่าเออเรา ก็ ตอนนี้คือ <laughs> อาการก็คือทุเลาลงแล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้ฟังว่า ก็ สิ่งที่ผมเจอมาแบบนี้ก็คือแบบเรา เราไม่ควรที่จะ แคะหูด้วย คอตตอนบัดโดยการแบบเนี่ย แยงเข้าไปลึกจนเกินไปครับแบบเฮ้ยแบบดันเข้าไปจนลึกๆลึกๆลึกๆแล้วแบบว่าเออ ทำความสะอาดซะจนหูมันแห้งจนเกินไปแล้วมันมันมันจะทำให้เกิด ถ้าไม่เกิดรอยแผลนะครับหูเวลาหูมันแห้งเกินไปมันก็จะลอกเป็นแผ่นๆแล้วก็เป็นขุยๆครับแล้วแบบว่า จุดนั้นก็ทำให้หูมันมันแห้งแล้วก็เกิดอาการติดเชื้อได้ง่ายมาก เมื่อหูเราเกิดอาการเปียกขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็คือว่าเออเราสระผมนู่นนี่นู่นนี่ แล้วต่อให้เรามาเช็ดอีกทีนู่นนี่แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ว่าเออเราเช็ดแห้งแล้วมันจะทำให้ ให้หูเราเนี่ย ปลอดภัยสะอาดเสมอไปนะครับเพราะว่าเออ หูเราโดยธรรมชาติแล้วมันต้องมีน้ำมันมีแว็ก เคลือบ ผิวหนังไว้นิดนึง เป็นขี้หูอะไรแบบนี้ครับ แต่มันจะแบบมันๆอยู่ มันทำให้หูเรามีความชุ่มชื้นนะครับเราไม่แห้งแล้วมันทำให้เกิดเกิดการติดเชื้อได้ยากขึ้น การที่หูเราสะอาดเกินไปหรือว่าหรือว่าอ่าอาจจะมีการยืมหูฟังเพื่อนนู่นนี่หลายๆอย่าง มามาใช้โดยที่ว่าเรา สุขภาพหูเรา มันมันไม่ไม่ไม่มีสารหล่อลื่นมากพอเนี่ย มันก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้มากขึ้นอย่างเคสของผมคือ มีหูฟังลูกค้าลูกค้ามาให้ผมลองจำนวนมากเพราะว่าผมต้องเทสเสียงต้องอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่าง ผมก็เลยมีโอกาสที่จะ รับ เชื้อหรือว่าติดเชื้อแบคทีเรียจาก หูฟังหลายๆแบบหลายๆตัว มากกว่าคนอื่นหลายๆเป็นหลายเท่าเลยซึ่งแบบว่าเฮ้ยข้างวันวันหนึ่งปวดข้างขวาวันหนึ่งปวดข้างซ้ายโอนไปโอนมาแต่ว่าแต่รอบนี้คือแบบว่าเออข้างซ้ายเนี่ยผมปวดอยู่สองอาทิตย์ เนี่ยก็ยังไม่หายดีนะครับยังยังรู้สึกแบบยังหน่วงๆอยู่ด้านในแต่ว่าตรงใบหูจับไม่เจ็บแล้วก็เลยทำคลิปนี้ออกมา ก็ การรักษาหมอก็มีการจ่ายยาปฏิชีวนะมาให้นะครับเป็นยา อ่า อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมดูกัน ผมกินจะหมดละคือแบบผมกินหมดเนี่ยคงคงหายพอดีนะครับ จะมียาปฏิชีวนะตัวหนึ่งซึ่งแบบว่าเออไม่ไม่ต้องไปซื้อกินเองนะก็คือแบบว่าถ้าใครป่วยก็ลองไปไปพบแพทย์มันค่าใช้จ่ายมันไม่ได้สูงมากครับก็คือ ยาที่ผมกินนี่ก็จะเป็น ไดโคซิลีนนะครับ ก็คือเป็นยาตัวนี้ก็หมอก็จ่ายมา ก็ ถ้าท่านใด ป่วยแล้วหมอจ่ายยาตัวนี้มาก็ถือว่าใช้ได้ครับโอเคครับคือมันก็จะค่อยๆยุบไป ช้าๆอาการอักเสบภายในนะครับแบบที่แบบว่าไม่มี ไม่มีหนองไม่มีของเหลวไหลออกมาแก้วหูไม่เป็นอันตรายคือเป็นที่ชั้นนอกนะครับเป็นที่ชั้นนอก ซึ่งบอกว่าเป็นโอกาสที่เป็นได้มากที่สุดแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นไปได้นะครับคือเรา เรารีบไปรักษารีบไปหาหมอ เพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้มัน เป็นเยอะเนี่ยอาจจะทำให้เกิดแบบว่าเออเกิดอาการอักเสบเป็นแผลจากการ มันมันความปวดมันไม่ได้มันไม่ได้มาแต่ความปวดมันจะคันด้วยเพราะว่าเออมันพอมันบวมแล้วเนี่ย รูหูเราจะแคบลงแล้วในหูเราจะมีขนเส้นเล็กๆอะครับ จากที่เราใบหูเราแคบลงอะ ขนจากอีกฝั่งหนึ่งมันจะเขี่ยอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วมันจะทำให้คันมาก แล้วแบบมันจะทำเป็นธรรมชาติแล้วเราต้องเกาต้องเกาแล้วมันจะถลอกคราวนี้มันก็จะเป็นไปมันจะไปกันใหญ่ครับก็คือแบบว่าเออ เชื้อมันอาจจะลามแล้วก็จะทำให้เกิดอาการเป็นหนองติดเชื้ออักเสบแล้วก็จะแบบว่าเออเป็นอันตรายต่อประสาทหูหรือว่าแก้วเยื่อแก้วหูอะไรเงี้ยครับคือแบบว่าเออหมอก็ส่องดูของผมมันไม่เป็นอะไรครับก็คือเออไม่มันยังแก้วหูไม่เป็นไรนะนู่นนี่แล้วก็ไม่มีอาการแบบ เออไม่มีอาการที่แบบว่าไปมีของเหลวคั่งอยู่ในหูหรือว่าเป็นหนองเป็นตุ่มอะไรขนาดนั้น คือแบบมันเป็นอาการบวมแดงเฉยๆบวมแดงแบบ จากการอาการอักเสบติดเชื้อทางผิวหนังนะครับซึ่งแบบ คือแค่กินยา ก็ก็ดีขึ้นแล้ว แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นช้าๆ ซึ่งผมว่าผมว่าเออมันหายไปในสองอาทิตย์เนี่ยถือว่าไวแล้ว เพราะว่ามันเป็นการมันการติดเชื้อที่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 ค่อนข้างลึกใน ในในในผิวหนังนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นตุ่มลักษณะที่แบบว่าเออเฮ้ยแบบเออหมอเขากดเอาน้ำออกแล้วนู่นนี่ป้ายยาแล้วอาการทุเลามันไม่ใช่แบบนั้นนะมัน มัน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 บวมขึ้นมาเป็นลักษณะรอบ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 รูหูเลย แล้วทำให้รูหูเล็กลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย คือใส่จุกยางใส่อะไรไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องใส่จุกยางครับแค่เอามือดึงไปหูก็ร้องกรี๊ดแล้วครับ มันเจ็บมาก ก็ ข้อควรระวังนะครับ เวลาเรา เรา ไม่อยากให้เกิดอาการนี้นะครับ ก็คือแบบ คือ พยายามใช้คอตตอนบัดให้น้อยลงก็คือ ถ้าถ้าเราจะใช้ เราใช้แค่ข้างนอกก็คือใช้แบบเออร่องหูด้านนอกนู่นนี่ตรงรูหูอย่าไปแตะมันมาก ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลยครับ ปล่อยให้มันมีความชุ่มชื้น หรือไม่ว่าถ้าเราแบบรู้สึกว่าเออมันรกขี้หูเยอะจริงๆเราหามืออาชีพครับ ไปหาหมอ หรือไม่ก็หามืออาชีพมาแคะให้เรา ซึ่งแบบว่าเออให้คนอื่นทำครับคือแบบว่า ถ้าเราทำเองเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นจริงๆว่าเออในหูเรามันมีอะไร เราเผลอไปทำแรงทำอะไรเงี้ย คือ เป็นแผลนิดนึงถลอกนิดนึงเนี่ยเรามองไม่เห็นเลย ก็คือถ้าเป็นไม่ได้ก็ถ้าประหยัดที่สุดก็คือ หาคนมาแคะให้ <laughs> นิดนึงอะไรเงี้ยครับ ค่อยๆดูเบาๆอะไรเงี้ย เอาแค่ข้างนอกนะครับ ไม่ต้องแบบเออไม่ต้องแบบเออล้วงลึกๆนู่นนี่ไม่ต้องนะครับ เอาแค่แบบ เอาแค่ให้หายรำคาญก็พอ อันนี้คือคำแนะนำเลยนะครับ แต่ว่าถ้าถ้ามีความจำเป็นที่ว่ามีอาการเจ็บปวดจริงๆอะไรเงี้ย ผมไม่แนะนำให้รักษาตัวเองหรือหายากินเองครับ ไปหาหมอดีกว่า ปลอดภัยแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยที่ตรงต่อโรคนะครับ แล้วก็ได้ยามากินที่ถูกกับโรค แล้วมันก็จะดีขึ้นในเวลาระยะเวลาไม่นานนะครับ เราก็จะรู้สึกว่า สิ่งที่เรา เป็นเนี่ยมันมันมีหนทางรักษาแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับ ซึ่งแบบว่าเออเรื่องพวกนี้ไม่ควรละเลยนะ เพราะว่าเรา เรามีหูไว้ใช้งานแค่คู่เดียว แล้วยิ่งเป็นคนที่รักการฟังเพลงนะครับ คือถ้า หูข้างหนึ่งมัน ทำงานผิดปกติเนี่ย คือผมมีชีวิตอยู่แบบรู้สึกแบบ หงุดหงิดมากอะจะฟังเพลงก็ไม่ได้ จะใช้หูฟังก็ ไม่ได้ เปิดลำโพงฟังมันก็ คือมันไม่เหมือนหูฟังที่เราฟังประจำอะครับ คือบางทีเราเปิดหูฟังฟัง หูฟังฟังหูเรารูหูมันไม่เท่ากัน เสียงมันก็ไม่เท่ากันอยู่ดี คือมันก็มันก็ไม่สามารถมีความสุขกับตรงนี้ได้ ผมก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย มีงานจัดงานตรงไหนก็ไม่ได้ไป เพราะว่าผมปวดหูมาก แล้วก็ เออ ไม่อยากจะออกไปไหนจริงๆเพราะว่าเออเรารู้สึกว่าเราเราไม่สมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ วันนี้ก็คงแค่นี้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพของหูไว้ให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักฟังเพลงที่ฟังเพลงจากลำโพง หรือว่าเป็นนักฟังเพลงที่ฟังเพลงจากหูฟังนะครับ ไม่ว่าหูฟังจะราคาถูกราคาแพงนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าจะยืมหูฟังกัน ยืมหูฟังกันฟังอะไรก็แล้วแต่นะครับทำความสะอาดจุกหูฟังทุกครั้ง ถ้าทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์รอให้แอลกอฮอล์มันแห้งให้ดีก่อนแล้วค่อยใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราชุ่มๆแล้วก็ใส่จะไม่ดีมากเลยจะทำให้หูเราแห้งแล้วก็เกิดอาการอย่างที่ผมเป็นนะครับเราขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ